ครับวันนี้ผมนะครับมีเทเทผมเลือกไม่ได้ก็ผมอยู่ในแมพ rock fruit ผมหน้าวันนี้เราผมวันนี้เราจะมาสอนหาบิเซนโตะนะฮะผมมา มาเริ่มเลยถ้าว่าทุกคนยังงงว่าทำ ยู ไอ แบบไหนเนี่ยฮะเขาเพิ่มปุ่ม ยู ไอ มาใหม่นะนี่เห็นไหม นี่เออถือว่าดีอยู่นะในการถ่ายคลิปมา วิธีหานะก็มันจะมีเกาะใหม่ผุดขึ้นมานะฮะตรงด้านหน้าตรงนั้นนะฮะที่ผมซูมมาให้ดูนะฮะน้องๆ ให้ทุกคนนะนะฮะวิธีตีก็ใช้ดาบนะฮะแต่ตอนนี้มันน่าจะบั๊กอยู่อยู่ในเซิร์ฟวีนะฮะ เซิร์ฟวีของผมเองนะฮะตอนนี้มันน่าจะบั๊กอยู่นะฮะตอนนี้กำลังบินไป ให้ทุกคนมาตรงนี้เลยนะนี่มาด้าน หลังเกาะแรกนะฮะนี่บินมาบินตามมาผมเลยนะบินมานี่ นี่ไงนะมาถึงแล้วเกาะใหม่นะผมนี่ อุ้ยโซติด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  ติดติดนี่ครับนี่ก็นี่ฮะนี่นี่คือปุ่มกดเอาบิเซนโตนะ ไม่ใช่สิปุ่มปุ่มกดสำหรับที่เราได้บิเซนโตแล้วนี่ครับนี่บอสใหม่นะนี่นี่ นี่บอสใหม่นี่ตัวนี้เลยนะบอสเป็น ตัวละครคุ้นๆเหมือนมาจากช่องของพี่หนึ่งอะไรผมจำไม่ได้เดี๋ยวผมขึ้นให้ดู เนี่ยพี่คนนี้อ่ะเออก็เนี่ยบอสบอสใหม่ไหม อืมอยากตบมานานแล้วเออเข้ามาเลย คือตอนนี้เหมือนมันบอสจะบั๊กอยู่เห็นไหมคุณดูคุณสังเกตไหมมันจะบั๊กอยู่ถ้าผมใช้ skill Z อ่ะบอสจะจมดินเลยเว้ย อ่าขอปรับเสียงก่อนนะครับน้องๆเสียงจะมันเสียงจะดังเกินไป ตีฮะ ตีเรื่อยตีเรื่อยจนกว่าจะได้กล่องนะน้องๆวิธีหาบิเซนโตะนะนี่ให้เรามาตีตัวนี้นะนี่มันได้ อี พี ด้วยนะน้องๆคือว่าดีอ่ะ เพราะตอนนี้บอสมันมันบั๊กมันยังไม่ตีผมอยู่แต่ถ้าใช้ skill มันจะตก map เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูเดี๋ยวผมตีบอสก่อน ดูดิใกล้ตายแล้วเห็นไหม ปึ๊บนี่เห็นไหมมันไม่ไม่ได้มันไม่ได้กล่องเห็นไหม ไม่ได้กล่องไม่ได้กล่องแปลว่ามันไม่ drop ใส่เว้ย เอ๊ะได้แล้วบิสกล่องเนี่ยกล่องบิสโตะนี่น้องๆ นี่ไงกล่องบิสโตะนี่เห็นไหม คิดว่าไม่ได้อะเออได้แล้วนี่บิสโตะนะน้องๆโอ้ได้ขอบคุณมากเลยอะได้รีวิวคลิปได้รีวิวด้วยมา บิเซนโตะไหนบิเซนโตะ โอ้โยโย่เป็นรูปร่างบิเซนโตะด้วยอืมดูน้องๆขาใหญ่ใหญ่มาก ดู เออเห็นไหมเออ ดีลองฟันนี่เอ้ยฟันมันยังอะไรฟันยังบั๊กอยู่เหรอ damage นะ damage อยู่ที่ ไม่บอก damage ฮะน่าจะได้ skill Z skill Z อะไร ทำไม skill Z ไม่เห็น แต่ยังติดบั๊กอยู่แต่มันน่ามันน่า skill Z ก็น่าจะกดใช้ได้น้องๆก็ เนี่ยมีสโตวิธีเอาบิเซนโตนะน้องๆก็ง่ายๆนะผมก็ ขอตัวลาไปก่อนนะผมถ้าชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อน bye จ้าโอ้ยบิเซนโตช่วยดีจังเลยตีครั้งเดียว